สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะหลังจากสถานการณ์โควิดนะคะ อยู่แต่บ้านนาน แล้วก็ไม่ยอมไปทานข้าวข้างนอกด้วย เพราะว่ากลัวติดโควิดนะคะ ก็เลยอยู่แต่ในบ้านก็เลยเริ่มที่จะเป็นโรคซึมเศร้านะคะ ตอนนี้รู้สึกว่า ไม่มีความสุขแล้วก็โดดเดี่ยวแล้วก็เศร้ามากๆเลยนะคะ อยู่ที่บ้านค่ะ ตอนนี้ก็เลยพยายามที่จะออกมาเดินออกกำลังกายบ้างนะคะ ที่สวนสาธารณะใกล้ๆบ้านค่ะ นี่คือสวนสาธารณะหนองสิมนะคะ แล้วก็มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยค่ะ ขณะที่เรามาเดินนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ เสียงนกร้องบรรยากาศ ออกซิเจนเพียบมากๆเลยค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ เราได้พบปะผู้คนแล้วก็ได้พูดคุยกับเพื่อนๆที่เดินสวนกับเราหรือเดินผ่านกับเรานะคะ ก็ทำให้เรามีความสุขมากๆเลยค่ะ ขณะที่เดินไปนะคะ ดิฉันก็พบผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เป็นผู้สูงอายุแล้วค่ะ อายุประมาณ 80-90 ปีนะคะ ดิฉันก็ทักทายแล้วก็ให้กำลังใจ คุณตาคะเป็นยังไงคะมาเดิน แข็งแรงจังเลยค่ะ ก็ทักทายก็คุยกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถามดิฉันว่าดิฉันมาออกกำลังกายบ่อยไหมดิฉันก็บอกว่าไม่ค่อยได้ออกมาค่ะ เพิ่งจะได้ออกมาค่ะ หลังจากคุยกันไปได้สักพักหนึ่งนะคะ คุณตาก็เอามือมาแตะที่ หน้าท้องของดิฉันค่ะ ดิฉันก็ตกใจมากเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร เพราะคิดว่าคนแก่คงอาจจะ ไม่ได้คิดอะไรนะคะ ก็เดินคุยกันไปเรื่อยๆ แล้วอีกสักพักหนึ่งนะคะ คุณตาก็บอกว่า ขอนั่งก่อนได้ไหมดิฉันก็โอเคค่ะ เพราะว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็มีที่นั่งให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เป็นที่นั่งแบบนี้ค่ะ ก็นั่งนะคะ ก็นั่งคุยกันค่ะ หลังจากที่คุยกันไปได้สักพักหนึ่งนะคะ คุณตาก็เอามือมาจับที่หน้าอกดิฉันค่ะ ตกใจมากเลยนะคะอุ้ยตกใจมากๆเลยค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนรับรองว่า เลือดร้อนอารมณ์ร้อนก็คงจะป้าบคุณตาไปแล้วนะคะ แต่ดิฉันก็รู้สึกว่า ไม่ทำอย่างนั้นค่ะ พยายามที่จะ ตั้งสติแล้วก็คุยกับคุณตาดีๆค่ะ ค่ะดิฉันพูดกับคุณตานะคะ ดิฉันบอกว่าการที่เราพบกัน เนี่ยนะคะ คุณจะรวยหรือคุณจะจน หรือคุณจะมีรถเบนซ์ขี่มีบ้านใหญ่หรูหรายังไงไม่สำคัญค่ะ เพราะว่าดิฉันไม่ยืมเงินคุณอยู่แล้ว แล้วดิฉันก็ไม่ได้ไปรบกวนคุณอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญที่พบกันนะคะ ก็คือความจริงใจที่มีให้ต่อกันค่ะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีในการพบกันไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกหรือทุกๆ ครั้งที่พบกันนะคะ เราก็ควรจะมีความจริงใจให้ซึ่งกันและกัน และคุณก็ควรที่จะเคารพและก็ ให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วย นี่เป็นสิ่งที่ควรที่จะทำอย่างยิ่งเลยค่ะ หลังจากคุณตาได้ฟังเช่นนั้นนะคะ คุณตาก็บอกว่าผมขอโทษ ผมขอโทษ ผมขอโทษมากๆเลยนะครับ ขอโทษจากใจเลยครับ หลังจากนั้นประมาณสัก5 นาทีนะคะ ลูกชายของคุณตาแล้วก็หลานชายนะคะ ก็มารับคุณตากลับค่ะ หลานชายบอกว่าคุณตากำลังจีบสาวใช่ไหมเนี่ย คุณตากำลังจีบสาวนะเนี่ย <laughs> ดิฉันก็เลยบอกว่าเห็นไหมขนาดหลานๆยังรู้เลยว่าคุณตาจีบสาว ก็เลยไม่ได้พูดอะไรค่ะ ก็เลยส่งคุณตาขึ้นรถกลับบ้านไปค่ะ หลังจากกลับมาถึงบ้านนะคะ ก็มาเจอลูกสาวนะคะ ลูกสาวก็คุยโทรศัพท์เสียงดังมากเลยนะคะ ดิฉันก็เลยบอกว่าเนี่ยทำไมถึงคุยเสียงดังจังเลยนะ คุยโทรศัพท์เสียงดังไปถึงนอกบ้านเลยน่ะ ลูกสาวก็เลยเงียบลงนะคะ ก็พูดเสียงเบาลงนะคะ แต่ผู้หญิงตรงกันข้ามบ้านนะคะ เขาก็ร้องสวนกลับมาว่า มึงอยู่ได้มึงก็อยู่ มึงอยู่ไม่ได้ มึงก็ย้ายบ้านออกไปเลยโอ้โหตกใจมากเลยค่ะ จริงๆแล้วดิฉันเป็นคน เลือดร้อนมากเลยนะคะ แต่ตอนนั้นหลังจากที่ได้อ่าน หนังสือ พระไตรปิฎกนะคะ ของที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้หลายอย่างว่าการเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ก็เกิดจากเหตุที่เกิด แล้วก็ให้ดับเหตุที่เกิดให้ได้นะคะ พอดิฉันคิดได้อย่างนั้นนะคะ ก็จะไม่สวนกลับไปหาผู้หญิงคนนั้นเหมือนที่เคยทำในสมัยอดีตเมื่อเป็นวัยรุ่นนะคะ ดิฉันก็ไม่สวนคำพูดกลับไปค่ะ ก็เลยมองย้อนไปดูที่ผู้หญิงคนนั้นนะคะว่า เขาฟังไม่ได้ศัพท์จับเอาไปกระเดียด แล้วก็มาร้องด่าเราขึ้นมาเลยก็ ถ้าเป็นสมัยก่อนสงสัยได้ขึ้นโรงพักแน่นอนเลยค่ะ ดิฉันรีบกลับมานะคะ ดูใจตัวเองค่ะ แล้วก็มาดูว่าเราโกรธเรื่องอะไร โมโหเรื่องอะไรนะคะ เพราะว่าเหตุที่เกิดก็คือเราพูดเสียงดังเกินไปใช่ไหมคะ พอเราพูดเสียงดังเกินไปเนี่ย ก็ทำให้คนอื่นฟังไม่ได้ศัพท์ แล้วจับเอาไปกระเดียด แล้วก็ร้องด่าเราขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นเหตุที่เกิดก็คือตัวเรานี่แหละค่ะ ตัวเราเป็นคนผิดเพราะว่าเราพูดเสียงดังเกินไปนะคะ ข้อที่สองเรากลับไปดูผู้หญิงคนนั้นค่ะว่าการที่ผู้หญิงคนนั้น ฟังไม่ได้ศัพท์แล้วร้องด่าเราออกมาแบบนี้เลยเนี่ย ก็ทำให้เธอ ทำไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าที่บ้านของเธอก็ทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยค่ะ โดยเฉพาะเธอทะเลาะกับสามี แล้วก็ทะเลาะกับลูกๆของเธอด้วย เมื่อดิฉันมองย้อนกลับไปแล้วเนี่ย จริงๆแล้วผู้หญิงคนนั้นน่าสงสารมากกว่าค่ะ เพราะว่าเธอโมโหง่าย โกรธง่าย จนกระทั่งพานคนอื่นๆไปหมด แล้วก็พานคนข้างบ้านไปด้วยนะคะ พอดิฉันคิดได้อย่างนั้นแล้ว ก็เลยคิดว่าเราไม่ควรที่จะโกรธให้กับผู้หญิงคนนั้นค่ะ เราควรจะให้อภัยเขา เพราะว่าเขาเป็นคนที่น่าสงสารมากๆเลยนะคะ เพราะว่าชีวิตของเขาเป็นแบบนี้ ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ ความโมโห ความรัก ความโลภ ความโกรธ และความหลงมีมากเกินไป จนทำให้เขาหาความสุขไม่ได้ในชีวิตของเขาเลยค่ะ เมื่อเราคิดได้อย่างนั้นแล้วนะคะ ก็ทำให้ความโกรธความโมโหของเราหายไปค่ะ และจะมีความเมตตากรุณา มุทิตา แล้วก็อุเบกขามาแทนที่ในใจของเราค่ะ หลังจากนั้นดิฉันก็รู้สึกว่าสงสารผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ไม่โกรธเขาเลยค่ะ ไม่โกรธเธอเลยนะคะ ดิฉันควรกลับมาดูใจตัวเอง แล้วก็ควรมาพิจารณาตัวเอง ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ให้เป็นคนที่มีจิตใจดี ไม่โกรธง่าย ไม่โมโหง่าย เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะคะ ทุกอย่างที่เกิดเราต้องดับที่เหตุที่เกิดนะคะ อย่าไปดับที่ปลายเหตุ เพราะว่าดับที่ปลายเหตุไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยค่ะ ต้องดับที่ต้นเหตุนะคะ เหตุที่เกิด ถ้าเขาเอาไฟมาจุดใส่หัวเราแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะไปดับไฟที่หัวเราเองนะคะ ไม่ใช่วิ่งตามไปดับไฟที่หัวคนอื่น เพราะว่าเราดับไฟที่หัวคนอื่น ยังไงเราก็ไม่มีวันที่จะดีขึ้นมาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องดับไฟที่หัวของเรานะคะ นั่นก็คือดับ จากเหตุที่เกิดค่ะ ใช้สติใช้ปัญญาในการพิจารณาเหตุที่เกิดบ่อยๆนะคะ แล้วพยายามดับด้วยสติปัญญาของเราเองนี่แหละค่ะ แล้วความเมตตาก็จะกลับเข้ามาแทนที่นะคะ เราก็จะเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้น ไม่โกรธง่าย ไม่โมโหง่าย เป็นคนที่มีความเมตตากรุณาต่อเพื่อนร่วมโลก แล้วเราก็จะมีความสุขที่สุดเลยค่ะ